ดินแดนสามวัฒนธรรม สูงล้ำภูเขาแก้ว เพิดแผ้วผ้าทอมือ เลื่องชื่อเกษตรอินทรีย์ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลตำบลเขาแก้ว เทศบาลตำบลเขาแก้วได้จัดตั้งอยู่ที่ 169 หมู่ 4 ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ข้อมูลพื้นฐานเทศบาลตำบลเขาแก้ว เทศบาลตำบลเขาแก้วได้ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2523 เพื่อใช้เป็นสภาประจำตำบล และได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ซึ่งหลังจากนั้นได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบลเขาแก้ว ตามประกาศจากกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 ชื่อตำบลเขาแก้ว มีที่มาจากชื่อภูเขาที่ชื่อว่าภูเขาแก้ว มีเรื่องเล่าว่าทุกวันขึ้น 15 ค่ำมักจะมีผู้พบเห็นดวงไฟ สว่างไสวลอยมาจากบริเวณภูเขาแก้วเข้ามาที่หมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านเรียกดวงไฟนี้ว่า แก้วเสด็จ และประกอบด้วยภูเขาแก้วมีหินแร่อยู่หนึ่งชนิด มีลักษณะเป็นเหลี่ยมและแท่งใส นั่นก็คือ หินเขี้ยวหนุมาน แต่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่า หินแก้วนางฝาน จึงกลายเป็นชื่อภูเขาแก้ว และใช้เป็นชื่อตำบลเขาแก้ว จนถึงปัจจุบัน พื้นที่ตำบลเขาแก้ว ตำบลเขาแก้วมีพื้นที่ประมาณ 133 ตารางกิโลเมตร หรือ 83,125 ไร่ มีหมู่บ้านทั้งหมด 13 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 7,733 คน และมีบ้านเรือนจำนวน 2,202 หลังคาเรือน ตำบลเขาแก้วห่างจากกรุงเทพมหานคร 582 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดเลย 40 กิโลเมตร และห่างจากตัวอำเภอเชียงคานประมาณ 18 กิโลเมตร ด้านอาชีพ ประชาชนส่วนใหญ่ในตำบลเขาแก้วประกอบอาชีพเกษตรกร อาทิเช่น ปลูกข้าว ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด และปลูกยางพาราเป็นต้น ด้านอาชีพเสริม ประกอบด้วยดังนี้ ทอผ้า ทำดอกไม้จันทน์ งานจักสาน ปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคและเพิ่มรายได้ ด้านการศึกษา ในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว มีโรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 6 แห่ง สังกัดรัฐบาล 5 แห่ง และโรงเรียนเอกชน 1 แห่ง คือโรงเรียนมหาไทยศึกษาท่าบง โรงเรียนระดับมัธยมศึกษามี 2 แห่ง สังกัดรัฐบาล 1 แห่ง คือโรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรค์ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำตำบลเขาแก้ว และสังกัดเอกชน 1 แห่ง คือโรงเรียนเซนต์จอห์นท่าบง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีจำนวน 6 แห่ง ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีการจัดกิจกรรม การเรียน การสอน และเน้นพัฒนาการเด็กๆ ให้สมวัยและมีการที่ดี ด้านสาธารณสุขในตำบลเขาแก้ว ในตำบลเขาแก้ว มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 3 แห่งประกอบด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศกใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาปนาด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าบง และตำบลเขาแก้ว มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มีจำนวน 176 คน ด้านศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี ในตำบลเขาแก้ว มีวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นอยู่ 3 วัฒนธรรม ประกอบด้วย วัฒนธรรมความเชื่อศาสนาพุทธ ซึ่งประชาชนตำบลเขาแก้วที่นับถือศาสนาพุทธ มีการกระจายตัวในทุกหมู่บ้านในตำบลเขาแก้ว มีประเพณีวัฒนธรรม ยึดถือปฏิบัติ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ในการปฏิบัติแบบชาวพุทธ ในคำกล่าวที่ว่าฮีต12 คอง 14 ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมแบบชาวคริสต์หรือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก โดยมีวัดอัครเทวดาราฟาเอล บ้านท่าบม เป็นสถานที่ใจกลางสำคัญของผู้นับถือศาสนาคริสต์ และในส่วนมากมีผู้นับถือศาสนาคริสต์ในพื้นที่บ้านท่าบมทั้ง3หมู่ และจะมีประเพณีที่โดดเด่น คือประเพณีแห่ดาว ที่เป็นช่วงเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส และจะจัดขึ้นในทุกวันที่ 24-25 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งในช่วงเทศกาลประชาชนตำบลเขาแก้วจะพร้อมใจกันจัดเตรียมตกแต่งรถเพื่อเข้าร่วมขบวนรถแห่ดาว ซึ่งมีการแห่ไปรอบหมู่บ้านที่นับถือศาสนาคริสต์ และในตัวหมู่บ้านเองก็จะมีการตกแต่งดวงไฟและโคมไฟรูปดาวทำให้ทั้งหมู่บ้านสว่างไสวและสวยงามในช่วงปลายปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวของทุกปี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เป็นเทศกาลแห่งสีสันที่มีรอยยิ้มและความสุข พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ที่ไม่ควรพลาด วัฒนธรรมไทยดำ และอีกหนึ่งวัฒนธรรม ประเพณีที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะกลุ่มในตำบลเขาแก้ว นั่นก็คือวัฒนธรรมไทยดำบ้านนาปนาด โดยวัฒนธรรมไทยดำคือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ที่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ทั้งในด้านสถานที่ท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่มีความสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยดำ อีกทั้งยังมีประเพณีที่โดดเด่น คือประเพณีตุ้มโฮมพี่น้องไต โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์ร่วมกันจัดขึ้นณศูนย์วัฒนธรรมไทยดำในทุกวันที่ 6 เมษายนของทุกปี ซึ่งในงานจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และการละเล่นพื้นบ้าน ที่เรียกกันว่ารำแซปาง การละเล่นไม้โทงเทง และผลิตภัณฑ์พื้นเมือง อาทิเช่น โคมไฟไทยดำ หัวใจไทยดำ อาหารพื้นบ้านของชาวไทยดำ และผลิตภัณฑ์จากการทอผ้าคือผ้าเปียวและผ้าสิ้นลายนางหาร ที่มีความสวยงามและโดดเด่น ตามแบบฉบับของชาวไทยดำ ซึ่งมีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่คู่กับตำบลเขาแก้วสืบไป โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลตำบลเขาแก้ว คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเขาแก้วประกอบด้วย นางจิรวดีสินธรรม นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายวิษณุแก้วอุ่น รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายพงพลทันหาทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว นายธนชัยนนทดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้ว คณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาแก้วประกอบด้วย นายเกียรติคุณโกสิทธิวัฒน์ประธานสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว นายวิเชษฐ์ดำหรือ รองประธานสภาเทศบาลตำบลเขาแก้ว สมาชิกสภาเทศบาลแบ่งออกเป็น2เขตเลือกตั้ง คือเขตเลือกตั้งที่ 1 และเขตเลือกตั้งที่ 2 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งละ 6 คน รวมทั้งหมดจำนวน 12 คน หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลเขาแก้วประกอบด้วย นายกฤษณะภูมิพักษ์ผู้อำนวยการกองช่างรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว นางสาวกันนิกาบุรีแสง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลเขาแก้ว นางสาวจุฑารัตน์ที่สวนงัว ผู้อำนวยการกองคลัง นายธวัฒน์วรรณแก้ว ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เทศบาลตำบลเขาแก้วแบ่งส่วนราชการออกเป็น1สำนักและ4กองประกอบด้วย สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เทศบาลตำบลเขาแก้ว เทศบาลตำบลเขาแก้วเข้าร่วมประกวดนำขบวนแห่ของดีอำเภอเชียงคาน วัฒนธรรมไทยดำ เปิดงานดอกไฟบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย รับรางวัลชนะเลิศ อันดับที่ 1 ประจำปี 2565 และ 2566 คว้ารางวัลชนะเลิศแชมป์ 2 ปีซ้อน เทศบาลตำบลเขาแก้ว รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ขบวนแห่ปราสาทผึ้งดินแดน3วัฒนธรรม งานออกพรรษาที่เชียงคาน ประจำปี 2566 เทศบาลตำบลเขาแก้วเข้ารับรางวัลการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ระดับพื้นที่ ได้รับรางวัลระดับดีมาก ประจำปี 2566 และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเทศบาลตำบลเขาแก้ว ที่ได้เข้ารับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ 1 อำเภอ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี 2565 อีกทั้งได้เข้ารับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ คุณครูผู้ดูแลเด็กดีเด่น ประจำปี 2565 ซึ่งนำความภาคภูมิใจให้กับเทศบาลตำบลเขาแก้วของเรา โครงการเด่นเทศบาลตำบลเขาแก้ว โครงการร่วมแรงร่วมใจไทยเขาแก้ว
วันนี้นะคะเทศบาลเขาแก้วของเราก็ได้จัดโครงการร่วมแรงร่วมใจไทยเขาแก้ว ซึ่งเราจัดเป็นประจำของทุกเดือน เราจะลงทุกหมู่บ้าน เราพัฒนา วันนี้เราจะร่วมไปด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกสภาเนาะ มาร่วมแรงร่วมใจด้วยกันเพราะว่าโครงการนี้คือโครงการที่คณะผู้บริหารคิดขึ้นว่าทำยังไงเราจะมีส่วนร่วมกับท่านผู้นำชุมชนเนาะแล้วก็
โครงการเต้นแอโรบิกพิชิตหุ่นเฟิร์มร่างกายแข็งแรง โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลเขาแก้ว ซึ่งโครงการจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรของเทศบาลตำบลเขาแก้ว ได้ดูแลรักษาสุขภาพ และส่งเสริมให้บุคลากรของเทศบาลตำบลเขาแก้ว ได้หันมาออกกำลังกาย เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี
ขอเสียงตบท้ายหน่อย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ ขอบคุณ
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สนองพระราชดำริโดยเทศบาลตำบลเขาแก้ว โดยเทศบาลตำบลเขาแก้วได้สนองพระราชดำริเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปกปักรักษาสู่คนรุ่นหลัง ช่วยกันดูแลอนุรักษ์พืชพันธุ์อันมีค่า ให้คงอยู่คู่กับตำบลเขาแก้วสืบไป 8 นโยบายขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาตำบลเขาแก้ว 1. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน 2. นโยบายด้านการศึกษา
ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่จะไม่เขาเอาการเอางานของโรงเรียนสวรรค์เราไปเสมอ พร้อมด้วย
3. นโยบายด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมกลุ่มอาชีพ 4. นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 5. นโยบายด้านพัฒนาสังคม 6. นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม 7. นโยบายด้านความสงบสุขและความปลอดภัยของชุมชน 8. นโยบายด้านศาสนาและวัฒนธรรม ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเขาแก้ว มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลเขาแก้ว ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ ครอบคลุมในทุกมิติ ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า มุ่งมั่น สร้างสรรค์พัฒนา เขาแก้วเจริญก้าวหน้า ชาวประชาเป็นสุข จากวิสัยทัศน์การพัฒนานำมาซึ่งการกำหนดนโยบายสาธารณะ เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนา อาทิเช่น กิจกรรม โครงการ ให้เป็นรูปธรรม ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาตำบลเขาแก้วให้เจริญก้าวหน้า พร้อมดูแลช่วยเหลือประชาชน และให้บริการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการของประชาชน อันนำไปสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป